ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนวัดนาราเจริญสุข ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลลิปะน้อย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีเนื้อที่โดยประมาณ ห้า ไร่ ได้เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สาม เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เดิมใช้ชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลลิปะน้อย ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง พระธรรมพรหมวิริโย อดีตเจ้าอาวาสวัดนาราเจริญสุข ได้บริจาคทรัพย์จำนวน สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเก้า บาท เพื่อสร้างอาคารเรียนแบบป หนึ่ง ก แล้วได้ใช้ชื่อว่าโรงเรียนวัดนาราเจริญสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันเปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงป หก มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนตามข้อมูล สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันมีนายพุทธพันธ์พรหมรักษ์ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดนาราเจริญสุข มีจำนวน สิบห้า ท่าน ดังนี้ หนึ่ง นายพุทธพันธ์พรหมรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาราเจริญสุข สอง นายอนุสรณ์จันเพชร รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป สาม นางจารุวรรณจันเพชร หัวหน้างานวิชาการ สี่ นางสาวอมรรัตน์วัชรศิลป์ หัวหน้างานบริหารงบประมาณ ห้า นางทัศนีสนประเทศ หัวหน้างานบริหารบุคคล หก นางสาวอาจารีมีเดช เจ็ด นางสาวอรทัยหมื่นเดช แปด ว่าที่ร้อยตรีหญิงเบญจวรรณตาแก้ว เก้า นางสาวจันจิราใบตะเห สิบ นางสาวเรวดีละเทียม สิบเอ็ด นางสาวจามจุรีอ่อนเย็น สิบสอง นางสาวกนกวรรณเรืองศรี สิบสาม นายสราวุธศรีปลอด สิบสี่ นางสาวคณิษฐาเลิศนามน สิบห้า นางสาวภัทรสุดาศรีอุบล ครูธุรการโรงเรียน คำขวัญโรงเรียนวัดนาราเจริญสุข รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่มีวินัย สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน ดำ อักษรย่อ นส อัตลักษณ์ของโรงเรียน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ส่งเสริมสุขภาพอนามัย ใส่ใจคุณธรรม วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดนาราเจริญสุข มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี บนพื้นฐานความเป็นไทย พร้อมเป็นพลเมืองในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา การจัดการศึกษาระดับประถมวัย ยึดมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรฐานที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มาตรฐานที่สอง ครูผู้ดูแลเด็กให้การดูแลและจัดประสบการณ์การเรียนรู้และการเล่นเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย มาตรฐานด้านที่สาม คุณภาพของเด็กปฐมวัย สามจุดหนึ่ง เด็กมีการเจริญเติบโตสมวัย สามจุดสอง เด็กมีพัฒนาการสมวัย สามจุดสาม เด็กมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว สามจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ สามจุดห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ สามจุดหก เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร สามจุดเจ็ด เด็กมีพัฒนาการด้านสังคม คุณธรรม และเป็นพลเมืองดี การจัดการเรียนการสอนขั้นพื้นฐาน ตามมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน หนึ่งจุดหนึ่ง มีความสามารถในการอ่าน เขียน สื่อสาร และคิดคำนวณ หนึ่งจุดสอง สามารถวิเคราะห์แลกเปลี่ยนความคิดและแก้ปัญหาได้ หนึ่งจุดสาม มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา หนึ่งจุดสี่ มีความสามารถใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศ หนึ่งจุดห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารจัดการ สองจุดหนึ่ง มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดอย่างชัดเจน สองจุดสอง บริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษา สองจุดสาม พัฒนาวิชาการ และหลักสูตรของสถานศึกษา สองจุดสี่ พัฒนาครูและบุคลากรให้เป็นครูมืออาชีพ มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนวัดนาราเจริญสุข ใช้รูปแบบการสอนแบบ Active Learning เป็นการเรียนการสอนที่ผู้เรียนสามารถพัฒนาศักยภาพทางสมองได้ ส่งเสริมการคิดการแก้ปัญหาการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เป็นการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ สามารถบูรณาการข่าวสารสารสนเทศ สู่การสร้างความคิดรวบยอด โดยผู้สอนหรือคุณครูจะเป็นเพียงผู้อำนวย ความสะดวกในการจัดการเรียนรู้เท่านั้น
โรงเรียนวัดนาราเจริญสุข เรียนดีมีความสุข